สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับประโยคเพื่อการสื่อสารชนิดต่างๆ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพจจับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงมากๆเลยนะคะ ที่ได้จัดทำ PowerPoint สวยๆ แล้วก็มีความรู้แบบนี้มาให้พวกเราได้เรียนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูความหมายของประโยคของการสื่อสารกันก่อนดีกว่าค่ะ ประโยคนะคะก็คือการนำคำนามคำกริยา และคำขยายมาเรียงกัน แล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรค่ะ ลักษณะของการสื่อสารนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ได้แก่ 1. การสื่อสารที่ไม่ใช้ถ้อยคำภาษา โดยจะใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์อื่นแทน เช่น การยิ้ม การพยักหน้า แล้วก็การโบกมือค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะ เป็นการสื่อสารที่ใช้ถ้อยคำภาษา ซึ่งต้องใช้ทักษะทั้ง4ด้านเลย คือการฟัง การพูด การอ่าน แล้วก็การเขียนค่ะ ผู้รับสารนะคะ จะเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่าน ส่วนผู้ส่งสารจะเป็นผู้พูดหรือผู้เขียนนั่นเองค่ะ สื่อและวิธีการสื่อสารนะคะ อันดับแรกเรามาดูที่ความหมายของแต่ละคำกันก่อนนะคะ 1. ผู้ส่งสาร คือบุคคลที่เป็นผู้ส่งเรื่องราวหรือสารออกไป อาจเป็นผู้พูดหรือผู้เขียนข้อความก็ได้ 2. ผู้รับสาร คือบุคคลผู้รับเรื่องราว อาจจะเป็นผู้แต่งหรือผู้อ่านก็ได้ 3. สาร คือเนื้อหา ถ้อยคำที่พูดหรือเขียน ภาพ สัญลักษณ์ที่ต้องการให้ทราบ และ 4. สื่อและวิธีการสื่อ คือเครื่องมือที่ใช้ในการส่งสาร เช่น วิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นั่นเองค่ะ เรามาดูรูปแบบประโยคของการสื่อสารกันดีกว่านะคะ รูปแบบที่1คือประโยคบอกเล่า 2. ประโยคคำถาม 3. ประโยคปฏิเสธ 4. ประโยคขอร้อง 5. ประโยคคำสั่ง 6. ประโยคแสดงความต้องการ วันนี้นะคะคุณครูติวก็จะพานักเรียนมารู้จักกับประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามนะคะก็คือประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ซึ่งจะคล้ายกับประโยคบอกเล่าเมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ประโยคคำถามจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร อยู่หน้าหรือหลังประโยคค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณแม่จะสอนทำขนมอะไรคะ เมื่อไรพี่จะทำการบ้านเสร็จสักที น้องไปหยิบของเล่นมาจากที่ไหน ดังนั้นนะคะ ประโยคคำถามจะต่างกับประโยคบอกเล่าคือ ประโยคบอกเล่าจะเป็นการบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร แต่ประโยคคำถามต้องการคำตอบว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเจอกับประโยคอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ